สวัสดีครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใส่หลังคาครับ เวฟ 110ครับผม สีนี่เป็นขาว
ตัดหญ้านะผู้เดียวรถมาใส่เลยคันนั้นเลย
แดง นี่ครับ
ไปตะวันนี่ ความชี้ไปเลยแล้วบักไก่
นี่ครับ
บักไก่
บักไก่ลูกเขาช่วยมั้ย
เป็นแดงขาวเขียวครับ พร้อมหลังคาครับ
ไปชี้ไปเลย
ก็ดีเหมือนกัน
นี่ครับ พร้อมหลังคา ติดกับเวฟ 110ตัวใหม่นะครับ
ไม่ได้ว่าจะเอาไปตัดเอา
นี่ครับ ข้างหน้าครับผม
จ้างพ่อ
นี่ครับ ข้างหน้า ข้างหน้า
เอาคันที่ให้
นี่ครับ ถ้าราคานี่ชุดนี้ที่ผมพร้อมติดตั้งพร้อม มันสิอยู่ราคา 78 7,800ครับ พร้อมหลังคาพร้อมติดตั้ง แต่ว่าก็ตามสไตล์ผมนะครับ ตามสไตล์ผมที่ผมติดตั้งนะครับ ถ้ารถใหม่ถ้าเพิ่นบอกว่าแบบนี้ผมก็สิใส่คอแบบนี้ครับ ใส่น้ำน็อตสามตัวนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพื่อเวลาเราไปต่อทะเบียนไปต่อหยัง เราก็ถอดน็อตออก มันก็เป็นนั่น เราบ่ได้ไปหาว่ามีแป้วมีแมงครับ เฮ็ดตามลูกค้าแบบนั้นแหละครับ อันนี้ผมก็สิใส่กับขายั่งครับ ผมบ่ได้ใส่น็อตตัวนี้ บางคนก็ใส่น็อต อันนี้ผมก็ใส่กับหูนี่นะครับ ต่อไฟต่อหยังเรียบร้อยครับ ครับ หลังคาก็สิเป็นหลังคาซื่อทั่วไปเด้อครับ ผมนี่ ทั่วไปแล้วครับ นี่ครับ ถ้าอยู่สภาพนี้ก็ราคา 78ครับผม ตัวนี้ติดกับเวฟ 110 ไอตัวใหม่ครับ ค่ำๆหน่อยหนึ่งครับ แสงอาจสิบ่ดีปานใด นี่ด้านท้ายมันครับ นี่ครับ สิเป็นสภาพนี้นะครับ ตามผมติดเน้นล้อตรงครับ เน้นล้อพ่วงตรง รถซาเล้งตรง คือเพราะว่าผมก็ใส่โช้คสามตัวอยู่แล้วครับ นะครับ สภาพด้านข้าง รีวิวพี่น้องเบิ่งครับ สีนี้ก็สวยไปอีกแบบครับพี่น้อง นี่ครับ บ่แม่นพร้อมรถเด้อครับ แต่หลังคากับซาเล้งเด้อ 7,800นี่ บ่แม่นพร้อมรถครับ รถนี่รถเพิ่นใหม่ครับ รถเพิ่งแล่นได้บ่กี่โลครับ ครับ ด้านข้าง เป็นประมาณนี้ครับ ด้านหน้า นี่ครับ ด้านหน้าครับ ฮะ ลงไปเดี๋ยวนี้แล้ว นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้ติดกับเว็บ110ครับ เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ประมาณนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ลงโตดีนะ ครับตัวนี้ชี้ดีชี้ดีครับ ชี้ดีชี้แรงใช้ได้ครับผม นี่นะครับ ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบื้องหลายกัน นะครับ นี่นะครับ สวยๆครับสภาพนี้ครับ 7,800ด้านหลังหลังคาความสูงก็อยู่ประมาณเพียง หัวพอดีครับหลังคา เข้าไปพอต่ำครับผม นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องเอา คลิปนี้เป็นคลิปมายาวสั้นๆครับผม ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม